ต่อไปเราจะมาดูวิธีการเปิดเครื่องนะคะ ค่ะลำดับแรกก่อนเปิดเครื่องให้เราเช็คตรงนี้ก่อนค่ะว่า สวิตช์มาค้างอยู่ตรงนี้ทั้งสองจุดไหม ถ้าค้างก็คือเครื่องจะไม่สามารถเปิดได้ค่ะ เราก็หมุน หมุนไปให้พ้นจากสวิตช์นะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะหมุนเลยค่ะ จับหมุนได้เลยนะคะ อ่า เมื่อพ้นแล้วก็โอเคค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะก็คือเรามาดูตรงนี้ค่ะ มาเปิดออกมานะคะ ค่ะ อันนี้เราต่อสายไฟอะไรเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นก็ ยกเบรกเกอร์ขึ้นนะคะ โอเคค่ะ ยกเลยค่ะ ระวังให้โดนน็อตนะคะ อ่า เครื่องพร้อมทำงานแล้วค่ะ ค่ะ อันนี้จอแสดงผลนะคะ อันนี้จะเป็น power show ก็คือเรา สามารถเปิดเครื่องได้แล้วค่ะ อ่า วิธีการเปิดเครื่องนะคะ หมุนตัวนี้ ไปทางนี้ค่ะ อ่า เปิดแล้วค่ะ รอดูที่จอนะคะ จากนั้นกด welcome ค่ะ ค่ะ อันนี้จอแสดงผลค่ะ เมื่อกี้เรารู้วิธีการเปิดเครื่องแล้วนะคะ ก็คือการหมุนไปทางขวาค่ะ แต่เมื่อเราต้องการปิดเครื่องค่ะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดปุ่มนี้ ค่ะ จอแสดงผลก็จะปิดทันทีค่ะ ค่ะ เรามาดูส่วนประกอบของจอแสดงผลกันนะคะ ว่าควบคุมส่วนไหนบ้าง อ่า อันแรกนะคะ ตัวนี้ก็คือ running ก็คือควบคุมการหมุน การหมุนของเครื่องนั่นเองค่ะ ตอนนี้เราปิดอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูค่ะ เปิดตรงนี้นะคะ อ่า เปิดแล้ว เครื่องเราก็จะเริ่มหมุนแล้วค่ะ อันนี้เป็นความเร็วนะคะ ความเร็ว อันนี้เราตั้งไว้ สองพันห้าร้อย ค่ะ สองพันห้าร้อย เปลี่ยนได้นะคะ กดเข้าไปแล้วก็ สมมติตั้งไว้สัก หนึ่งพัน ค่ะ แล้วก็กดตัวนี้นะคะ อ่ะ เมื่อกี้หมุนค่อนข้างเร็วนะคะ ตอนนี้ก็จะเริ่มช้าลงค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้เป็น สองพันห้าร้อย ตอนนี้เราตั้งเป็น หนึ่งพัน ค่ะ ค่ะ ต่อมาเรามาดูปุ่ม Filling Switch นะคะ ก็คือปุ่มนี้ ถ้าเราเปิด อ่ะ สมมุติเราเปิดนะคะ แล้วก็สามารถตั้งได้ค่ะ ว่าเราต้องการ อ่า ใส่ ใส่แป้งเข้าไปนานเท่าไหร่นะคะ อันนี้เราตั้งไว้ห้าเหมือนเดิมค่ะ โอเคค่ะ เพิ่มการหมุนหน่อยนะคะ อ่า โอเคค่ะ มาสังเกตการใส่แป้งเข้าไปนะคะ อ่า ปั๊มลมก็จะดันแป้งขึ้นไปใส่ ในจุดนี้นะคะ ค่ะ อันนี้นะคะ production เขาก็คือจำนวนครั้งที่ทำนั่นเองค่ะ ตั้งแต่เราเริ่มเปิด filling switch นะคะ อ่า ตัวนี้ก็จะนับตามขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ อ่า ต่อมานะคะ ปุ่ม start stop อ่า start stop ตัวนี้จะ ขึ้นอยู่กับ filling time เหมือนกันค่ะ ก็คือไปพร้อมๆกันค่ะ ต่อมาค่ะ heat heating switch นะคะ ก็คือปุ่มความร้อนนั่นเองค่ะ เมื่อเราเปิดความร้อน ก็จะให้ความร้อนกับเตานะคะ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดค่ะ เพราะว่าเราไม่มีแป้งมาเทสจริงๆนะคะ แต่เดี๋ยวลองเปิดให้ดูค่ะ อ่า เปิดตัวนี้นะคะ อ่า สังเกตที่หน้าจอนะคะ อ่า อันนี้คือความร้อนค่ะ ค่ะ